สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเลยนะคะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนูในช่องหมูน้อย Channel คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะพี่น้องหนูจะพาเข้าป่าเก็บเปราะหอมนะคะ หรือว่านผักอีตูบเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะคะว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดค่ะพี่น้องไปกันเลย มาพ้อแล้วเด้อค่ะพี่น้องต้นแรกค่ะอืมนี่ค่ะอืมงามๆเลยค่ะพี่น้องต้นที่สองค่ะพี่น้องกำลังหันงามๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะอุ้ยเบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้องกำลังหันขึ้นเลยค่ะอืมนี่ค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องพ้ออีกแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังหันขึ้นเลยทางนี้อีกอันหนึ่งค่ะพี่น้องโอ้อืมนี่ค่ะข้างกันมานี่ค่ะพี่น้องอันนี้คือเปาะลายเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาความแตกต่างให้เบิ่งเด้อค่ะอันนี้คือเปราะหอมนะคะไม่มีลายอันนี้คือเปาะลายนะคะน่าจะเรียกว่าว่านนกเขาแม่นบ่เจ๊ว่านนกเขาไหมอันที่มันเป็นลายๆอ่ะว่านนกคุ้มวัดสันวะว่านนกคุ้มพี่น้องเจออีกแล้วค่ะทางนี้อีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องอีกหนึ่งอันโอ้อ่อนๆเลยค่ะทางนี้อีกหนึ่งอันค่ะเปราะหอมนะคะใบหนาๆอ่อนๆค่ะทางนี้ค่ะพี่น้องมีดอกน้ำค่ะสวยๆอึ๊บค่ะพี่น้องโอ้ยหันๆเลยน่าอร่อยมากค่ะเบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้องอันนี้สวยมากนะคะเราจะหันกันมาข้างๆกันครับพี่น้อง อืมอันนี้สวยมากค่ะ บ่หันเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าใบอ่อนๆเลยค่ะ ทางนี้อีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อยู่ข้างกันก็มีเลยค่ะพี่น้อง ข้างกันแบบตะมุตะมิค่ะ ของแสบของแสบ เบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง มีอยู่หนึ่ง สอง สามค่ะ สี่ทางเทิงค่ะพี่น้อง โอ้ยมีหลายอันอยู่ค่ะ หาหกอันพอละ มาค่ะพี่น้องมาเก็บกันเลย อู้สวยๆเลยค่ะ ทางนี้อีกสองอันนะคะ ตัดเอาแต่ทางเทิงเด้อค่ะ บ่ บ่ได้ตัดหัวเพิ่นเด้อ นี่ค่ะ เอาไหนเลย ธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับพี่น้อง นี่กำลังหมุนขึ้นเลยค่ะ โอ้ สวยมาก เบิ่งอันพีมันค่ะพี่น้อง อยู่นำกัน นี่ ปัดโธ่ งามๆเด้อค่ะพี่น้อง อ่อนค่ะค่ะ ทางนี้อีกสองค่ะพี่น้อง อื้อหือ หันๆเลยค่ะ น่าอร่อยมาก นี่ค่ะพี่น้อง อืม ธรรมชาติครับค่ะ นกก็ฮ้อง อึ๊บ สวยๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหนึ่ง อึ๊บ นี่ค่ะ อยู่ข้างกันเด้นี่ ก็ลองแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อความคมชัดนะคะ โอ้โห อันนี้ลายแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ งามค่ะค่ะพี่น้อง ว่านนกขุมค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นเอิ้นจั่งซี้เนาะ อุ้ย สวยมากค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ทางนี้อีกอันหนึ่งครับพี่น้อง นี่ เห็นช่องกุ๊กไก่ Channel เด้อค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเพิ่นนั่น ผัดใส่หมูสับ ผัดไทย ผัดใส่หมูสับ ผัดใส่หมูสับ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อค่ะ อืม นี่ค่ะ เปราะหอมนะคะ นี่ครับพี่น้อง อันนี้หั่นแตกแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่ายังอ่อนนะคะ อืม อันนี้อยู่ข้างกันครับพี่น้อง ใบอ่อนๆเลยค่ะ นี่อันนึงค่ะพี่น้อง อันนี้ใหญ่นะคะ สวยด้วย เปราะหอม อืม อ่อนกำลังดีเลยค่ะพี่น้อง ทางนี้ค่ะพี่น้อง ชวบ สวบ สวบ เบิ่งค่ะพี่น้อง ความ ความแตกต่างนะคะ เปราะหอมกับอันว่านนกขุมแหมค่ะ แต่มันก็เป็นเปราะกันแหละค่ะ แต่ว่า มันลายกับบ่ลายเด้อค่ะพี่น้อง อันนึงใบลายเด้อค่ะ อันนึงไม่มีลายค่ะ ดูได้เลย นี่ก็เป็นเปราะหอมที่เราเก็บมาในมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ อ่อนอวยสวยเลยค่ะพี่น้อง ได้ไปเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูเด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ